โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
โรงพยาบาลนวมินทร์
ที่นี่ก็เป็นบริเวณของ The ชีวาแคสเซิลนะครับ
ครับ
พอเราเสร็จโครงการที่ชีวาแซงจูรี่เนี่ย
อ่า
หนึ่งพันยี่สิบห้า หน่วยแล้ว
โอ้อาจารย์ตรงนั้นแน่นหมดเลยครับ
เราก็เราก็ขยายมานี่อีก ห้าร้อย หน่วยนะครับประมาณ
ครับ
หกตึกแรก
หกตึกครับผมอาจารย์
แล้วพี่รู้สึกไงฮะตั้งแต่ตั้งแต่นู่นเลย
ผมอาจารย์ทีแรกเลยนะอาจารย์คิดถึงบ้านสี่ชั้นได้ไหมฮะ
อ่าที่เราทำสองวันเสร็จอ่ะ
นะ เออนั่นอัน
วันนั้นพี่ก็อยู่นะวันนั้นอ่ะ
อยู่อยู่อาจารย์ตอนนั้นเลยความรู้สึกผมเนี่ยนะตอนนั้นอาจารย์กำลังผูกเรือนนะสร้างบ้านนะ
อ่ากำลังกำลังทำทำวิจัยอยู่
แต่อาจารย์ดูข้างหลังนี่สิ อันนี้อันนี้อุตสาหกรรมแล้วนะ <laughs> นะ
ฮะ
แล้วแล้วผมมาดูมาเช้าผมเดินดูหน้างานเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหอาจารย์ นี่พัฒนาอีก step หนึ่งเลยนะอาจารย์
ตอนนี้เราเราลงถึงโรงงานแล้วตอนนี้เราเราผมผมเซตระบบโรงงานของผมเองแล้ว
อ่าอ่า
นะที่ที่เขาใหญ่นี่แหละ
ครับ
เจพี่เห็นว่าจะมีรถวิ่งเข้าตลอดวิ่งออกตลอดนะ
อ่า
แต่หลังนี้เสร็จเรียบร้อยละ
ครับ
นะได้โอหกแล้วโอหกคือขออนุญาตเปิดใช้อาคารแล้ว
อ่า อ๋อโอเคใช้ได้แล้ว
ก็เหลือการเก็บรายละเอียดพวกสวนพวกอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอันนี้เราส่งมอบแล้วใช่ไหมอาจารย์
ตรวจตรวจเปิดตัวเทศบาลแล้ว ได้ที่บ้านได้แหละ Speed and Space สำคัญ
ใช่ใช่อาจารย์
คือเวลานะครับแล้วก็พี่เห็นว่าความสูญเสียเนี่ยน้อยมากเลย
อืมอืม
ถ้าจะมีความสูญเสียเลย
อ่า ที่หน้างานสะอาดอาจารย์
ครับ ก็ เราสามารถที่จะถ้าเราเร่งจริงๆนะฮะหลังหนึ่งเนี่ยประมาณสี่เดือนก็เสร็จแล้ว สี่เดือนเนี่ย
ได้ข่าวว่าอาจารย์กำลังย้ายโรงงานด้วยใช่ไหมทำโรงงานเองเลยใช่ไหม
ย้ายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
จากเดิมที่เราอยู่แถวมาลายแมนนะครับ
อ่าตอนนี้ต้องดูบริหารเรื่องไอ้โลจิสติกให้ดี
เอ่อเพราะว่าโลจิสติกเนี่ย
ครับ
ก็จากมาลายแมนมานี่ก็มาสองร้อยโล
ครับ
มาลายแมนนี่อยู่ติดนครปฐมรอยต่อเมืองกาญนะฮะ
อ่ะ ใช่
สองร้อยโล
ครับ
กลับอีกสองร้อยโล
อืม
หมายความว่าคานที่มาเนี่ยจะต้องวิ่งประมาณสี่ร้อยกิโล แต่ถ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ เหลือประมาณครึ่งโล
อาจารย์แล้ว
งานจากนี่ครึ่งโล
อาจารย์อาจารย์ไอ้สี่ร้อยกิโลเนี่ยนะอาจารย์อาจารย์ save ค่าโลจิสติกค่าน้ำมันอะไรมหาศาล
มหาศาล ทุกอย่าง นะครับแล้วนี่แหละฮะทำไมเราสามารถที่จะทำคอนโดมีราคาย่อมเยาถูกมากๆในขณะที่ของขึ้นราคาเหล็กขึ้นราคาทุกอย่างขึ้นราคาใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหาของที่ safe ที่สุดประหยัดที่สุดนะให้กับผู้บริโภคให้ได้
อืม จริง ๆ แล้วเนี่ยอาจารย์ช่วยช่วยช่วยทำโครงการนี่อาจารย์ช่วยชาวบ้านเยอะมากเลยนะ
ช่วยชาติเลย
ช่วยชาติเพราะจริง ๆ ราคาบ้านที่อาจารย์ทำเนี่ยนะฮะไม่ผมดูมาที่เรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยแข็งแรงทนทานดีหมดเลยนะอาจารย์
ฮะ ทุกครั้งพวกนี้ในการที่ขนส่งทางไกลเนี่ย เราจะมีเขาเรียกว่าการ pre-stress ที่เห็นเห็นลวด pre-stress ไหมฮะ
อืมอืม
เนี่ยผมน่าจะเป็นคนที่ดึงลวด pre-stress มากสุดในประเทศไทยนะเนี่ยเนี่ย
ครับ อาจารย์
ฮะ
ถ้ามันมีเรื่องของแผ่นดินไหวนี่มันยังช่วยเลยนะอาจารย์
โอ้ย อันนี้สุดๆแล้ว
โอ้โห
เพราะว่า แนวคิดเนี้ย
ครับ
การไฟฟ้าใช้ ในการขนส่งเสาไฟฟ้า
อ่าอ่าเพราะเขายาวแต่ฮะสลึง
เสาไฟฟ้ายาวๆเนี่ย เขาสามารถที่จะมี
vibration
vibration ได้นะครับอันนี้ก็เริ่มติดตั้งแล้ว
ครับครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยไหมอาจารย์
ได้ครับ ก็ที่นี่เราคิดว่าภายในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะปิดโครงการที่ทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
ก็ถ้าถ้าผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นข้างหน้าเนี่ย empirical risk แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์เนี่ย มันทำให้เราเชื่อว่า ภายในปีหน้าเนี่ยเราจะปิดโครงการทั้งหมดเลย
ครับ
sport club เรามีโรงโรงพยาบาล wellness นะครับเรามีร้านกาแฟกาแฟ
ครับ ฮะ
คือ ตอบโจทย์ชีวิต คนที่หนี หนีมลพิษ
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่า
หนีความเครียด
อ่า
หนีน้ำท่วม จะให้คนรุ่นเราเนี่ย ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยแข็งแรง
อืม
เพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนรุ่นยี่สิบห้าสามสิบ
อันเนี้ยจำเป็นที่สุด
ใช่ครับ
จำเป็นที่สุดอาจารย์
เพราะว่าไอ้ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันซื้อไม่ได้
ครับ
ก็ผมผมถามพี่อะ จะมีสามีสักกี่คนเนี่ยในประเทศนี้ที่มันเดินคุมงานอย่างผมเนี่ย แล้วมันลงเรื่องโรงงานลงไปที่
อ่า อ่า
detail ที่เล็กที่สุด
อ่า ปัญหาตรงไหนมันถึงเห็นแล้วเราแก้ได้
เห็นเลยเห็นเลย
อ่า
นะเห็นเลยแล้วเราแก้เดี๋ยวนั้นเราทำ
นะฮะ
shop เดี๋ยวนั้นเรามีทีมวิศวกรมีทีมสถาปนิกที่เข้มแข็งมาก
อาจารย์เชื่อเปล่า ถ้าหากว่าคนไม่รู้จักอาจารย์เลยเนี่ย แล้วอาจารย์ทำให้คนมาอยู่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ที่มาอยู่ในโครงการของอาจารย์ได้เลยโดยราคาที่มันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ผมว่าเผลอๆเนี่ยสูถูกกว่าภาครัฐนะ
ถูกถูกได้เราถูกกว่า
มันมันจริง ๆ แล้วเนี่ย
เราถูกกว่าแล้ว
ถ้าเป็นจีนเนี่ยแสดงว่ามีโอนหนุนจากรัฐบาลนะเนี่ย อาจารย์เป็นกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีฮะ
น่าสงสัยนะ
เชิญครับ อันนี้คือภายในนะครับพี่จิตห้องตัวอย่าง
โอ้โหอาจารย์
ที่เราจะจัดไว้สำหรับที่ The Castle ครับ ซึ่งเราใช้เวลา ทำทำงานนานมากจนกระทั่งตกผลึกนะครับห้องนี้ก็จะมีห้อง
แบบนี้เลยอาจารย์
ถึงนี้เลยครับนี่ห้อง connecting room นะฮะก็จะมีทุกอย่างครบถ้วน
อ่านะฮะ
มีทั้ง
ซิง
ซิงค์นะครับ
อ่านะฮะ
พวกที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตนะครับ
ครับ
แม้แต่ ที่เก็บรองเท้านะครับก็มีที่นี่
รองเท้า อ่านะครับ
นี่เป็นห้อง one bedroom ก็คือมีห้อง
ครับ
นอนห้องหนึ่ง
อ่านี่
แล้วก็ห้อง living room ห้องหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำใหญ่นะฮะซึ่ง ดีไซน์สำหรับผู้สูงวัย
ครับ
นะที่ต่อไปเขาต้องใช้รถเข็น นะเป็นบานเลื่อนครับ
เออเออห้องน้ำนี่นะโอเคอาจารย์
ครับข้างนี้จะเป็นห้อง one bedroom คือมีห้องนอนห้องหนึ่งนะอย่างเช่นเราพักที่นี่ไหมครับ
ครับ
ลูกหลานก็มานอนเล่นห้องนี้ทำเป็น sofa bed ได้ระเบียงกว้างนี่สามารถที่เห็นเห็นวิวข้างนอกเห็นต้นไม้ข้างนอกนะฮะ
เออนะ
นะฮะ
อันนี้อาจารย์จะเก็บไว้เสมอนะ
ครับ
เออคือ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์เราเนี่ย จะต้องอยู่ใกล้ธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีใครหนีธรรมชาติพ้น
อันนี้นี่แทบจะเอื้อมมือไปสัมผัสธรรมชาติเลยนะอาจารย์นะนะอาจารย์คิดดูนะนอนตรงนี้ดูเนี่ยโอ
ได้ครับใช่ครับ จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์ได้เลยที่นี่
้ ครับ
ผมไม่เคยนอนเปิดแอร์เลย
อืม
นะ
โอ้
โต๊ะอาหารนะครับ
ครับโอ้
ก็นี่เป็นห้องนอน
นะจริงๆจริงๆไม่ใช่คนสูงอายุนะอาจารย์คนที่หนุ่มสาวก็อยู่ได้สบายโอ้ห้อง
ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง คือสุดสุดท้ายแล้วคนคิดไปถึงฮะถ้าลองคิดว่าถ้าเราเรามีสถานที่ที่แบบ จะฟื้นฟูสุขภาพมันจะดีขนาดไหน
โอ้ห้องนี้ห้องนี้สวยเลยนะอาจารย์นะทำงานได้นะฮะ
อ่า
เออแล้วทำงานนั่งทำงานก็ยังสัมผัสธรรมชาติเวลาคิดนึกอะไรไม่ออกนะอาจารย์นะ
ฮะ
โอ้ โอ้นะฮะแล้วอาจารย์ระหว่างอาคารเลยก็ไม่อึดอัดนะ
ครับให้ลมพัดพัดผ่านได้
เออ
ก็นี่ฮะก็คือตัวอย่างของห้องนะถ้าเราทีนี้เราก็กลับไปสู่ ห้อง living room ใหม่อีกรอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับคืออาจารย์อย่าลืมนะพอเราอายุเยอะขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเราอยู่ในห้องเล็กๆเราจะอึดอัด
อืม
แต่นี่เลยเนี่ยไม่อึดอัดเลย
ครับ
นะฮะกว้าง หรูหรา
เดี๋ยวผมถ้าผมเปิดหน้าต่างนี้จะจะอยู่บรรยากาศเลยนะ
อ่ายังเปิดได้อีกนะอาจารย์อันนี้แหละ
นะเนี่ย เนี่ยฮะ
คืออาจารย์ใช้เปิดตรงนี้ช่วยไงอาจารย์
ครับเห็น
นะ
สายลมแสงแดด
แล้วข้างนอก ข้างนอกที่มองออกไปเสร็จปุ๊บเลยเนี่ยนะมันมันไปสเปซมันกว้างไปเรื่อย
อ่า ครับก็ผมก็ ภูมิใจนะฮะเพราะว่าพี่ชายของผมบอกชอบที่นี่
ๆชอบอาจารย์ผมว่า
พี่พี่เพิ่งมาเห็นใช่ไหม
เพิ่งมาเห็นเนี่ยอาจารย์
เป็นไงฮะ
ใช่ไหม
อึ้งไหม
อืมอึ้งทึ่งใช่ไหม
สายลมแสงแดด ไอเย็นของเขาใหญ่
ครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
อ่า
ที่นี่เหลือเฟือเพียงพอละ
ผมไม่ได้มานานแล้วนะฮะอาจารย์วันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกเลยนะว่าโอเคเขาใหญ่นี่ยังเป็นเขาใหญ่อยู่ นะฮะ
มรดกโลกครับ
มรดกโลกจริงๆแล้วอากาศดีมาก
ครับ
นะฮะ
ท่านครับในห้องล็อบบี้ของโรงแรม The Shiva Country Boutique เนี่ยครับเต็มด้วยภาพพวกนี้ครับ นี่คือภาพของ ชีวาแคสเซิลมาแล้วเสร็จนะครับ จริงๆเขาแล้วเสร็จไปสองหลังแล้วนะครับสองอาคารแล้วโฉนดพร้อมแล้วก็มีคนเริ่มทยอยโอนแล้วนะครับเขาก็เดินเต็มสูบนะ เราก็เดินตามความเชื่อของของเรานะครับของชีวากรุ๊ปนะครับ ก็ผมก็ภูมิใจครับว่าเราเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูจากภาพโดรนเนี่ยผมก็ไม่เชื่อสายตานะครับว่าตรงนี้จะมีห้องกว่าพันห้องแล้วนะครับแล้วก็เราจะไปบานเป็นพันหนึ่งร้อยห้องครับ สำหรับลูกคนละบ้านวันนี้เต็มอิ่มครับผมก็ขอส่งท้ายด้วยบทเพลงนะครับเพราะทุกอย่างงดงามเหลือเกินนะครับโลกภายนอกวุ่นวายเหลือเกินแต่พอเข้ามาที่เขาใหญ่เงียบสงบนะครับ Silence is calling ความเงียบได้เรียกแล้วนะครับและ peace นะครับ serenity ใน silence นั้นนะครับผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็มีความสุขที่นี่ ผมก็ไม่ใช่คนที่แข็งแรงนะครับผมเป็นห้าโรคเป็นความดันผมเป็นเบาหวานผมเป็นหัวใจเป็นสโตรกนะครับ ผมเป็นมะเร็งแต่ผมก็มั่นใจว่าผมจะมีชีวิตที่ยืนยาวได้เพราะผมหาจุดที่สมดุลของร่างกายผมเจอแล้วครับ แล้วท่านหาเจอหรือยังครับก็ส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆ แฟน เอฟ ซี แฟนรายการส่งมาให้ครับ โลกนี้สวยเหลือเกินครับฟังเพลงเพราะๆนะครับแล้วไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับที่ The Castle มหัศจรรย์มากเลยครับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ฝัน มุ่งมั่นทำสร้างสวรรค์อย่างมุ่งมั่น อาจารย์เชียวผู้มั่นคงสุดยอดจริง เมื่อมองเห็นสิ่งที่เขาได้สร้างสรรค์ ทุกคนต่างสุขล้ำด้วยหัวใจ ฝันของเขากลายเป็นจริงในทันใด อาจารย์เชียวอยู่ในใจไม่เลือนลาง อาจารย์เชียวคือดาวพราวท้องฟ้า แสงจะจ้านำพาทางสร้างฝัน ด้วยความรักทุกคนพร้อมร่วมใจกัน อาจารย์เชียวผู้เป็น